เจ้าหอกยังกูตัดผมอ่ะ ไปเอาตัวนี่ เอาก้อนหูกันกันกันนี่หรอ ฮะ กูแกล้งมือเขานี่ตั้งแต่กูมาเนี่ย รับได้เลยเหรอ
มาดูภารกิจกู้ภัยครับช่วย L40 ครับโอ้อันนี้รถใหม่ตัวนี้ไหม โตเสียตั้งครับออกรถใหม่ครับ Mu 5702 คูโบต้า ใหม่ล่าสุด แกะกล่องครับยังไม่ได้ลองงานไหนเลย ใบมีดยังสีแจ่มๆเลย ขี้ตมขี้โคลนยังไม่โดนรถเลยครับ มีใส่เวทมาด้วย ใส่เวทนี่ เขียนไว้50เนาะน่าจะ50กิโลเนาะ สองลูกเลยตัวนี้แม่ เวททวงสองเลยครับ ข้างละ100 โลหรือเปล่า หรือว่าสองลูก50กิโลก็ไม่แน่ใจครับอันนี้ต้องสอบถามคนขับครับ ต้องสอบถามเจ้าของแล้วก็ ทางบริษัทครับ ผมก็ไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ ไอเรื่องเวททวงครับ นี่ครับใส่เวทสองลูกข้างละสองลูกเลย น่าจะ50กิโลนะลูกละ50เพราะว่าดูแล้วมันเคกิโล ภาษาอังกฤษ50 เค กี โอ้เวทสองลูกเลยครับ สายดัน ไม่แกะกล่องครับ ชั่วโมงก็น่าจะน้อยๆอยู่นะอ๋อทางขึ้นทางไหน นู่นครับภารกิจกู้ภัย L40 ติดหล่มครับ โอ้ชั่วโมงไม่ขึ้นมันต้องเปิดกุญแจ มาดูครับว่าจะ รวยลายไหมจะขึ้นหรือเปล่า เสียตั้งว่าไง ขึ้นโอ้ รถใหญ่ขนาดนี้ไม่ขึ้นก็จะว่าไง มันล้มวะล่ะนี่มองนี่ ฮะนี่ไหม คือว่าเกียรดินให้ก่อน ว่ารถใหญ่ครับ มาล้ม ดันดินใส่ก่อน เกียรเป็นครั้งแรก ต้องทำทางเข้ามาก่อนครับ มันเกียร์ใดวะ เกียร์ได้ล่ะ ฮะ ว่าอย่างงี้อีก เกียร์สองมาวะ หรือเกียร์หนึ่ง ดู L50 ก่อนครับ เฮ้ย57 5702 L พานะโอ้ย M M M ครับ ขอตัวหลายๆพี่น้อง เกียร์ไหนเกียร์ไหน เกียร์ไหน เกียร์หนึ่งวะ คือว่าใส่สโล
ผมต้องไปเฉยเลย
5702ครับท่านผู้ชม บังเสาเสาบัง เวลาเบรกนี่เหยียบเบรกมีไฟเบรกด้วยครับ ดินค่อนข้
ก็รอนะก็ล่มแล้วผมพี่น้อง
างอมน้ำครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันครับ อันนี้ ตรงนี้นี่ผมมาทำไว้ครับตั้งแต่ปีกายครับปีที่แล้วครับ เอามาลุ้นกันว่า57จะเป็นอย่างไรจะรอดหรือเปล่า รอดไหมรอดไหมหวาดเสียวครับ จังหวะช็อตนี้ จังหวะช็อตนี้น่วมหรือเปล่า เฮ้ยแข็งอยู่ ดูดินดูดินครับ เนี่ยอันนี้เป็นน้ำครับขอบสระนี่ ขอบสระ บ่อเลี้ยงปลา
ว่าสอนเลยครับ นี่เอามาเลยนี่หาลิกยังไงเลย เออนั่นแหละสอนท่านน่ะ
โอ้น้องมึง
สอนเขา
มันกูจะไปหาสบันมันสอดใส่
โอ้ยสอนมันกัน
ถ้าเดี๋ยวมันหลมเดี๋ยวนั่น
ไม่ใช่บ่หลุม
เอาดึง
เออ
ดึงไป เออเทคนิคมึงน่ะ ไปมันจบ
นั่นน่ะไม่อยู่ ดึงไว้
โอ้มองไว้สูงไว้ว่าล้มหรอกนี่
ว่ามันสุดเอาไปสุดไว้ ก็ต้องมาอีก
เอา L5 L50 ครับ เฮ้ย L50 มา L40 โอ้
จะไปซื้ออีกเถอะเว้ย
Mu 57
มึงไปมึงอันนั้น
ดึง L40 ครับ
เอาเกียร์หนึ่งแห้งมาเนี่ย
ฮะ
กูจะใส่หนึ่งต่อหนึ่งไหม
จะใส่เกียร์สอง
ไป
เกียร์นี่ก็ได้
หมอกูจะใส่เกียร์หนึ่งไหม
เอาสี่ก็ได้
ติดลมครับ
เอาพร้อมกัน ก็ต้องมาฟังนี่เนอะไปฟังสาดีกว่า
ดูครับ
หมอตัวนี้มันล้มไหมผมไหม
น้ำออกเลยครับ
ไปฟังสาเลย
มันติดขอบสระครับเนี่ยสระลึกอยู่ด้วย
อันนี้กูมาฟังสาแล้วกูเสียงอยู่เลยเนี่ย
ริมสระก็มินๆนะครับ ไม่กว้างเท่าไหร่ โอกาส
เริ่มฟังไปฟังสาเนี่ยฟังสา
จะติดลมได้ มากเลยครับ แต่ว่าตรงรถไถใหญ่ยืนอยู่นั้น ก็มีนุ่มๆครับ แต่คิดว่าคงจะไม่ลมหรอก
เดินเย็นป่ะ
มาดูลุ้นกันครับว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น
เจ้าเฝ้าเจ้าเฝ้า
มันต้องขึ้นอยู่แล้วละครับรถใหญ่ขนาดนี้ดึง รวยเลย
เดี๋ยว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 
<laughs> ท่านไหนติดไปก่อนเนี่ยดิไปก่อนนี่
ตั้งหลักกัน
พนาบ้านไหนสตาร์ทรถอยู่ โอ้
ลงการด่านแม่
สุดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
เอาดึง เกียร์บ่เขา เกียร์ไม่เข้าครับ <laughs> รถไถโอ้ย40เกียร์ไม่เข้าเกียร์ เอา
มาเฝ้าเดี๋ยวกูเจียสอง
ไม่ได้เข้าเกียร์ เอาลองดูเอา
เอาเลย
คนขับลืมเข้าเกียร์ครับเอาคันนั้นก็ใหม่คันนี้ก็ลืมเข้าเกียร์ เอ้ยมันก็เวิร์นรถแล้วเนี่ย สบายครับ รถใหญ่ดึงรถเล็ก ไม่ขึ้นก็บ้าแล้วพี่น้อง <laughs> เอาดึงวัดปุ่นเลยโอ้ เอา ขึ้นแล้วครับเรียบร้อยครับ
เรียกไฟบ้างหัน ได้เรียกไฟบ้างหัน
อ้างไว้ของไง ลงไปอีกแล้วก็รุ่นหัวมันตก
<laughs> ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว โอ้นวมเลยวะ
ปั๊บอีก
ย่างเหยียบนวมไปเลยวะ
แข็งโพด
ได้เหยียบซื้อกับมวมนะพี่น้อง
ว่ากูอะไรกูมือเศร้านี่
ได้เหยียบซื้อกับมวม
โลแหม
แปลง
ฮะ เอากูเก่านะ
ของแท้รถมันว่ารถเป็นแรงเนาะ
ของเก่ารถแรงรถที่เสียไปดึง
L40 รถแรงอะนะ
57
บ่ย่านลม
เสียหากับว่าได้ญาติเนาะ
เออ
ไป
นี่มันให้มั้งเอากูมันคนหนักเลงนะเพิ่น
เลี้ยงไปเป็นพอให้เสียเงินบ่นี่
ไหน
มันเสียบ่
มีไปเสียหยัง
<laughs>
มันเศร้านี่ตัวนี้
ก็ให้ผมว่าให้
ได้ยินมันมอนมันไม่แข็ง ไม่การเลยมันขันนอนในกูนั่นกูว่ามันนอน
ขึ้นแล้วครับพี่น้อง
ขึ้นแล้วเรียบร้อยครับ
เต้าสามครับท่านเนี่ย
จบภารกิจครับ
เต้าสามเต้าสาม
เตาสาม เออรถใหม่ครับรถใหม่
ไปหนีหนีหนีอย่าให้คน ยังหาอะไรนะ
<laughs> ไปกลับบ้านครับ